สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ซึ่งมีบันทึกข้อมูลวาระการสร้างนะครับ นะครับเป็นองค์นี้เลยนะครับ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปชมและก็ไปศึกษาประวัติกันคร่าวๆฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกัน กดถูกใจคนละหนึ่งไลค์นะครับและก็กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนาทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ผมก็ศึกษาและก็รวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะครับ มาสรุปโดยย่อให้เพื่อนๆได้ รับฟังและก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยหรือใครที่จะมีข้อมูลที่เด่นชัด ก็แนะนำกัน เข้ามานะครับคอมเมนต์กันด้วยความสร้างสรรค์นะครับเราต้องการเผยแผ่นะครับตามเจตนาของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ อ่ะพระสมเด็จองค์นี้นะครับเรียกว่าพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่พระประธานขอบล่างฟันหนูตอกโค๊ตระฆังนะครับ ศิลปะอู่ทองนะครับ เป็นศิลปะอู่ทอง ตามข้อมูลนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหนึ่ง นะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับสร้างในวาระฉลอง ศาลาระฆังห้าระฆังทดแทนระฆังเสียงดีที่ค้นพบในวัดระฆังซึ่งนำไปไว้ที่วัดพระแก้วนะครับในช่วงรัชกาลที่หนึ่งนะครับ กับ สร้างฉลองกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้ายอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ในขณะดำรงตำแหน่ง สมเด็จพระเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับได้ยกกองทัพไปตีเมืองเวียงจันทน์และได้อัญเชิญพระแก้วมรกตพร้อมกับพระปางมายังกรุงธนบุรีและได้ประดิษฐานไว้ในโรงพระแก้ว ในบริเวณพระพระราชวังเดิมต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้ายอดฟ้าจุฬาโลกได้ครองราชย์ที่กรุงรัตนโกสินทร์นะครับพ.ศ. สองพันสามร้อยสอง ได้ทรงโปรดเกล้าให้ประดิษฐานพระแก้วมรกตที่อุโบสถวัดศรีรัตนศาสดารามนะครับ สมเด็จพิมพ์นี้นะครับสังเกตดูนะครับว่า สร้างนะครับสร้างในวาระที่สร้างศาลาหอระฆังครอบระฆังใหม่นะครับแต่ว่าเป็นระฆังที่ ได้มีการทดแทนนะครับพูดง่ายๆนะครับเพราะแต่เดิมเนี่ยนะครับ ระฆัง ที่วัดระฆังปัจจุบันเนี่ยนะครับ จริงๆก็มีชื่อเรียกนะครับตามบันทึกก็มีชื่อเรียกนะครับ อ่าก็เรียกว่า วัดบางหว้าใหญ่นะครับ แล้วก็มาตั้งชื่อเป็นวัดระฆังเนื่องจากขุดพบระฆังนะครับ สร้างอ่าเพื่อเพื่อที่จะ ฉลองนะครับ เป็นวาระฉลองนะครับ ประมาณปี สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ถึง สองพันสี่ร้อยสี่ นะครับ เป็นยุคก็เรียกว่ายังไงอ่ะคือ คือยุค ยุคกลางตอนปลายหรือยุคปลายตอนต้นเอ่อเพราะว่าพิมพ์ทรงเนี่ย มันจะไป เอ่อพ้องกับขอบล่างฟันหนูของหลวงวิจิตรนฤมลเป็นศิลปะอู่ทองนะครับ และอย่างพระองค์นี้ก็เป็นขอบล่างฟันหนูนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ก็เป็นขอบล่างฟันหนูอีกเช่นกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันต่างกันแค่ว่าตัด กับไม่ตัดนะครับ และขอบล่างฟันหนูยุคกลางเนี่ยยังไม่มีน้ำมันตังอิ้วนะครับ แต่ องค์นี้มีน้ำมันตังอิ้วเข้ามาประสานเป็นเนื้อประสานนะครับ เพื่อนๆลองพินิจพิจารณาดูนะครับ และพระรุ่นนี้นะครับ พิมพ์นี้เนี่ยผมเชื่อว่าสร้างสร้างไม่เยอะนะครับ สามัญชนไม่มีโอกาสจะได้รับ เพราะยุคนั้นยังเป็นยุค ศักดินายุคทาสนะครับ อ่านี้อันนี้คือโค้ดระฆัง โค้ดระฆังมีติ่งลึกๆตรงนี้เพื่อนๆจำไว้นะครับ โค้ดระฆังมีติ่งลึกๆตรงนี้นะครับ มีติ่งลึกๆตรงนี้นะครับ มีติ่งลึกๆโผล่เข้ามานะครับ ตามโค้ดระฆังนะครับ ซึ่งผมว่าพระเก๊พระโรงงานไม่น่าจะทำได้นะครับ ไม่น่าจะทำได้คมลึกขนาดนี้นะครับ ไม่น่าจะทำได้คมและลึกขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าเนื้อไม่เนื้อไม่แท้เนื้อพระยังใหม่พระไม่ถึงยุคเนี่ยช่วยอธิบายมาด้วยนะครับ ไม่ใหม่ตรงไหนครับ ใหม่ตรงไหนนะครับ ช่วยอธิบายมาด้วยนะครับ นะอย่าสวดพระโดยพระราการยิ่งจะเป็นสายอนุรักษ์ด้วยกันเนี่ยนะครับ ช่วยก็ต้องพิจารณาตามหลักการตามหลักวิชาการนะครับ หลักวิชาการนะครับ ไม่ใช่ว่าหลัก อุดมการณ์ความคิดนะครับ สายอนุรักษ์ต้องชื่นชมต้องยินดีให้กันและกัน ถ้าอิจฉาริษยาก็ไม่ใช่นะครับ นะครับ กลับไปอยู่กับสายเซียนสายพันทิปได้เลยนะครับ การศึกษาพระสมเด็จมุ่งหวังความศรัทธา อย่าคาดหวังราคา นำเรียนอย่างนี้นะครับ อย่าคาดหวังราคา นะครับ ถ้าคาดหวังราคาชาตินี้ทั้งชาติคุณไม่มีวันได้ ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้ดูถูกไม่ได้ลบหลู่ใคร แต่ถ้าคุณมีความศรัทธา คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวังจะช้าจะเร็วนะครับ เพราะพระสมเด็จเจ้าประคุณสมเด็จสร้างมาไม่ได้ขาย ไม่ได้ใช้ต้องเงินต้องทอนมาจากวัด สร้างมาเพื่อแจกให้ญาติโยมในการสืบทอดพระพุทธศาสนา และทนุบำรุงพระศาสนา และเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับผู้เลื่อมใสศรัทธา นะครับ อย่าเอาความศรัทธาไปย่ำยีหม่นหมองนะครับ ถ้าผมทีมผมเป็นรัฐบาลนะครับ ปฏิรูปใหม่ทั้งวงการ นะครับ พระจุดสูงสุดวงการพระที่หลายคนยังไม่รู้นะครับ ห้าสิบล้าน ห้าล้าน สิบล้าน ใครจะมาซื้อจากคุณ สี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เคยมีใครมาซื้อไหม จากชาวบ้านได้ชีวิตเปลี่ยนไป ผมถามหน่อย ช่วยยกตัวอย่าง ช่วยเอาให้ผมดูหน่อย มันเป็นแค่เรื่องเล่าและปลูกความหวังตั้งไว้อะนะครับ แต่คุณลืมจนคุณลืมความศรัทธามุ่งแค่เรื่องราคาอย่างเดียว นะครับ นะครับ ทีนี้ลักษณะความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพพระองค์นี้นะครับ เคยผ่านการลงรักนะครับ และมีเนื้อที่แกร่งนะครับ ดูรอยยุบนะครับ ยุบนะครับ นะครับ อ่าดูดูตรงเส้นซุ้มนะครับ มีการย่นนะครับ ย่นนะครับ มีรอยย่นเข้าไปนะครับ แบบนี้คุณบอกที่ว่าไม่แท้ยังไงไม่แท้ยังไงนะครับ ผ่านการลงรักดูรอยตัดครับ ดูรอยตัดรอยกดนะครับ กดแบบโบราณเนี่ยครับนะ และด้านหลังนี้ยิ่งชี้ชัดเลยด้านหลังนะครับ คุณดูสิครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมใช้ iPhone สิบสาม และก็ยังไม่ ถนัดในการส่องกล้องกับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผมก็นำเรียนไปในหลายๆคลิปนะครับ นะครับ คุณช่วยพิจารณาก่อนนะครับมองรูปเนี่ยจากรูปถ่ายเนี่ยมันก็มองได้แค่ผิวเผินแต่ไม่ใช่การฟันธง ต่อเสียจากว่าคุณได้จับของจริง คุณดูสิครับ พระโรงงานที่ไหนก็ทำกันได้อย่างนี้ ยิ่งขี้โค้ดเนี่ยนะครับ ยิ่งหนักเลยอ่าตรงขอบล่างฟันหนูเนี่ยไม่ชัดก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยคุณรู้ว่า คือเป็นแม่พิมพ์ที่เอามาใช้แน่นอนแต่ต่างยุคกันเนี่ยพระโรงงานผมมีตั้งเยอะตั้งแยะเลยครับอันนี้ผมเทียบให้ดูขอบล่างฟันหนู อันนี้ขอบล่างฟันหนูที่คุณว่าไม่เก่าไม่เก่ายังไงครับ คุณรู้ไหมว่าสีเนี้ยคือเขาอาบอะไร คุณรู้ไหมนะครับ วันนี้มีพี่เขาอยู่คนหนึ่งผมหมดความศรัทธานะครับ ไม่รู้อะไร ราคาถามหน่อยชาตินี้เคยขายได้หรือยัง พระสมเด็จเนี่ยเคยขายได้บ้างหรือยัง ตั้งความหวังอะไรไว้กับการสะสมนิยมพระสมเด็จ ตั้งเรื่องราคาอย่างเดียวจนลืมความศรัทธา ชาตินี้ตั้งชาติอ่ะคุณไม่มีวันได้หรอกครับ ผมจะบอกให้แค่นี้ ผมไม่จำเป็นครับ ผมไม่จำเป็น ดูครับ ดูของผมที่บ้าน ผมไม่มีความจำเป็นเลยครับ นะครับ ผมมีความจำเป็นครับ ผมศรัทธา นะครับ ศรัทธาในสิ่งที่ท่านให้ดูเนี่ยพระองค์ที่ผมเคยขอท่านได้เนี่ย ผมผมห้อยพระองค์นี้อยู่ เป็นคุณคุณเอาไหม คุณไม่เอา คุณไม่เอา เพราะคุณไม่ใช่ค่านิยมของคุณ คุณบอกว่าคุณจับพุทธคุณ พุทธคุณอะไร คุณต้องนั่งสมาธิ ต่อให้เป็นพระเก๊นะครับ คุณก็ไม่ควรจะไปทับถม เพราะอย่างน้อยนี่คือรูปของอะไรครับ นี่คือรูปของใครครับ นี่คือรูปของอะไรครับ รูปของพระพุทธเจ้า นะครับ พระองค์นี้สร้างมาน้อยตามบันทึกเนี่ย แต่ผมไม่ไม่อยากจะเอาเรื่องเอ่อ จำนวนมาพูด เพราะว่า เอ่อผมก็ไม่ได้ว่าจะไปยึดติดกับตรงนั้นนะครับ เพราะว่า คือ เอาแค่ว่าประวัติเป็นอย่างนั้นก็ให้ทุกคนไปจินตนาการนะครับ จินตนาการอยู่เหนืออันทุกอย่างอยู่แล้วอย่างที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้ได้กล่าวไว้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยแม้แต่องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ยังมีการ ใช้คำสอนที่ตามหลัก วิทยาศาสตร์สมัยนี้สามารถนำมาใช้ได้จริง นะครับ และนับภาษาอะไรกับการทดสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับ ตอนนี้องค์นี้ยังไม่ได้ทดสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ผมมั่นใจว่าพระพิมพ์นี้ มันน้อย น้อยแล้วผมค้นหาข้อมูลใน เอ่อ Google YouTube ก็ยังไม่มีใครมาทำเผยแพร่เลย ซึ่งมันน้อยจริงๆ แล้วตำหนิต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ย คุณเอาถ้าคุณคิดว่ามันเป็นพระเก๊พระเก่าพระใหม่เนี่ย พระใหม่เนี่ยพระเก๊เนี่ยคุณช่วยเอาแบบนี้มาให้ผมสักหนึ่งร้อยองค์นะเดี๋ยวผมจ่ายเงินสดไปเลยคุณ อ่า ผมให้คุณองค์ละห้าพันเลย แต่ต้องเอาเนื้อแบบนี้มานะ เอาเนื้อแบบนี้นะ เอารูปแบบนี้ต้องผมดูแล้วคือต้องมีความเก่านะ อ่าคุณจะคิดว่าผมดูไม่เป็นได้ไงคุณดูดิ นี่ขอบล่างฟันหนูเป็นพระยุคกลางทั้งนั้นเลยเนี่ย อ่าคุณดูสิคุณจะคิดว่าผมดูไม่เป็นเหรอ อืม คุณดูสิที่ที่ผมตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องเป็นสิบล้านนี่ไม่ฝากธนาคารผมอยากรู้เหมือนกันว่าฝากธนาคารไหนผมจะได้นำไปฝากธนาคารด้วยคุณดูสิ เนี่ยไม่เก่าหรอกเส้นซุ้มม้วนเข้าขนาดนี้คุณดูดิ เส้นซุ้มม้วนเนี่ยพระโรงงานทำไม่ได้ ทำก็ออกจากพิมพ์ไม่ได้ออกจากพิมพ์มาก็มีตำหนิ ถ้าทำได้ป่านนี้มันก็เก๊แล้วพระโรงงานเนี่ยเนี่ยพระโรงงานเนี่ยนะครับ เนี่ยพระโรงงานก็อยู่ลักษณะที่ผมไม่ดูนี่คือเนี่ย บางคนเอาเนื้อแบบนี้ครับมาวางสิบล้านห้าสิบล้าน โอ้ย ผมเนี่ยจะบอกให้นะครับถ้าไม่เกี่ยวกับว่าเรื่องการฟอกเงินของระดับสูงสุดของจุดพระเครื่องเนี่ยนะครับมันควรต้องปฏิรูปไปตั้งนานนะครับวงการพระเครื่องเนี่ยนะครับไม่ใช่ไว้เพื่อ อย่างเดียวนะครับมันต้องปฏิรูปไปตั้งแต่ประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ตั้งแต่ท่านตรียัมปวายมาเขียนหนังสือตรียัมปวายคือใครครับคือทหาร ในยุคนั้นแล้วทหารทำอะไรครับยุคนั้นสองสี่เจ็ดห้าทหารทำอะไรครับเราไปสืบค้นดูทหารทำอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่อยากให้ความศรัทธาเปลี่ยนไปเป็นราคา อ่าแล้ววันหนึ่งท่านจะได้ถ้าท่านรู้จักผมมากกว่านี้ท่านรู้ผมไม่เคย โพสต์อะไรขายพระเลยผมไม่เคยเลย และพระที่ผมลงเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะต้องหาข้อมูลอย่างเด่นชัดอย่างองค์นี้ที่ผมยังไม่ลงเนี่ยเพราะผมยังไม่รู้ข้อมูลแต่ผมรู้ว่าเส้นซุ้มเนี่ย คือเส้นซุ้มยุคยุคปลาย แต่ว่าช่วงแขนอาจจะไม่ใช่และไม่ใช่วังหน้านะครับ ส่วนเนื้อยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับ เพราะเนื้อไม่มีปูนเปลือกหอยเจือปนอาจจะมีก็บางบางบางมากนะครับ เป็นเนื้อว่านเป็นเนื้อดินเป็นนี่มากกว่าเพราะมวลน้ำหนักคือเบานะครับ ส่วนรักเนี่ยวิธีการแปะรักอย่างนี้คือวัดระฆังอยู่แล้ว แล้วเนี่ยคือต้นแบบในการดูรักดูความเก่าของรักได้เลย นะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับที่ให้โอกาสมาเผยแผ่นะครับ หวังว่า ทุกคนที่ศรัทธามุ่งเน้นความศรัทธานะครับ อย่ามุ่งเน้นที่ราคาอย่างที่ผม บอกไปนะครับ ชาตินี้ทั้งชาติคุณไม่มีวันได้หรอกครับ เชื่อผม ผมประเมินว่า ประชากรไทยมี เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคน นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนสิงหาคมนี่เดือนนี้นะครับ ประชากรไทย นะครับ ประชากรไทยมี เจ็ดสิบเจ็ด ล้าน ผมเฉลี่ยให้ สามล้านคนเป็นพี่ผู้นิยมสะสมพระสมเด็จ แล้วมีพระสมเด็จที่ตัวเองคิดว่าแท้ อยู่คนละสิบองค์ ต้องการขายองค์ละสองล้านจนถึงร้อยล้าน แล้วยังไม่รวมชาวต่างชาติหลายประเทศที่สตาร์ แล้วมหาเศรษฐีกี่คนในเมืองไทยที่จะมาซื้อ อ่ะคุณคิดเป็นการว่าให้ผมนะครับใครทราบช่วยนะครับตีความหมาย แล้วคอมเมนต์มาให้ผมได้รับทราบด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับขอบารมีพระสมเด็จพระพุทธจารย์คุ้มครองครับ